อันเนี้ยคือผู้จัดการอิวนะครับ ผมเป็นผู้จัดครับ งานเนี่ยผมมาเต็มที่มาก ผมนี่มานอนนี่3 วัน 4 คืน แล้วสลิปเนี่ยผมโอนไปล้านกว่าไอ้เหี้ย550,000ตรงไหนมึงขึ้นมาดูดิ
เหี้ยมึงจะเปิดไมค์สดกูมาเลย
พี่เปิดสลิปให้ผมหน่อยแล้วเดี๋ยวเปิดคลิปเสียงแม่งทะเลาะกับเมียแล้วแม่งมาลงที่งานผม เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูนะ ผมนี่จัดงานเสร็จตรงเนี้ยวันก่อนตี 4 7 โมงแม่งโทรมา ให้ผมอะฟังด่าเมียมัน ผมต้องตื่นมาฟังอะผมต้องมารับรู้ปัญหา แต่ว่าพี่อิวไม่มีสปิริตเลยพี่ทะเลาะกับลิลลี่แต่มาลงที่งานผมมันใช่เหรอ เดี๋ยวผมเปิด ดีเจมีครับพี่เปิดสลิปหน่อยผมโอนให้แม่ง800,000 กว่าแม่งบอกโอน550,000ไอ้เย็ดแม่เนี่ยโอนไป300,000 175,000แล้วพี่เปิดสลิปวันที่มัดจำมันไปหน่อยดิพี่ งานผัวเมียมึงเย็ดแม่ ไปแดกกันยังไงกูไม่รู้ มึงคิดค่ารถกู50,000คนเยอะเกิน 2,000เดี๋ยวแม่งคิดอีก100,000ไอ้เหี้ย กูก็ต้องยอมแม่งมันจนวินาทีสุดท้าย นี่ก่อนวันเนี้ยไอ้คนที่มันด่าผมว่าเข้างานไม่ได้ถูกไหม ก็แม่งไม่ให้เข้าแม่งจะเรียกผมอีกแสนอีก50,000อีก30,000ผมไม่ยอมมันเพราะว่าผมอะจัดกับมันมา5 รอบตอนเนี้ยผมหมดความอดทนแล้วครับ มันเขาไม่ได้ไว้หน้าผมแต่ผมไม่รู้แม่งคุยกับเมียมันยังไงแต่ว่าเรื่องเป็นมาทั้งหมดอะ ผมอะเต็มที่ที่สุดเลยครับให้แม่งฟ้องเลยนี่ของเนี่ยแม่งก็เอากลับไม่ได้นะไออิวเนี่ยของไออิวอะ ของแม่งอยู่กับผมเนี่ยล้านกว่า แต่ว่าถ้ามันจะกลับมาทั้งหมดอะผมจะให้ทุกคนมารับผิดชอบทุกคนที่อยู่ในงานรวมแม้กระทั่งเวทีแม่ค้าทุกคนกาดรู้ว่าผมจ้างมาทุกอย่างแม่งมีราคา แต่ผมไม่ให้ของมันกลับ ก็ งาน นี่มันเล่นตั้งแต่แม่งด่ากูเลยเว้ยแต่กูเห็นใจพวกมึงไง เงินน่ะกูไม่ได้อยากได้เลยเฮียแม่ง ใจอ่ะกูลูกผู้ชายอ่ะแต่กูว่าต้องเก็บไว้ในใจแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นไปได้อ่ะยันแม่กูอยากจะสอยหน้ามันด้วยซ้ำแต่กูก็ไม่อยากทำให้ที่นี่แม่งเดือดร้อนไง เดี๋ยวถ้าทุกคนจะต่อยผมจะให้ดีเจเปิดนะครับแต่ว่า ผมมาขอโทษทุกคนด้วยนะครับแล้วผมมาครั้งแรกก็ทำให้ผิดหวังเลยครับขอโทษครับ